เหรียญแบบนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญ แบบไหน500 บาท มาดูกันนะครับ
Everybody shake, shake, shake.
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ครับผมก็วันนี้ มีเหรียญ1บาทปีไหนนะครับที่ นักสะสมเขาตามหากันนะครับก็ ผมต้องขอท้าความนิดนึงนะครับว่าเหรียญบาทแต่ละปีนี้ผลิตมา ปีไหนเนี่ยต่อพ.ศ.ไหนเนี่ยเป็นหลายร้อยล้านเหรียญนะครับผมก็ มันจะมีปีหนึ่งนะครับที่นักสะสมเขาตามหาคือปี 2551 นะครับ ที่ พบเจอเป็นเหรียญที่ มีการผลิตผิดเล็ดลอดออกมานะครับแต่ที่ผมให้ดูนี่มันเป็นปี 2552 นะครับแต่5ปี52 นี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่จะ หาได้น้อยมากนะครับถ้ามีผมยินดีรับซื้อนะครับผมเหมือนกันนะครับปีนี้แต่ที่นักสะสมเขาตามหากันก็คือ ปี 51 นะครับเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม นี่คือด้านหน้าด้านหลังนะครับของวัด อรุณ นะครับผม ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผมแต่ที่เขาตามหากันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับแต่ว่า ให้พี่ๆทุกท่านนะครับให้สังเกตดูก่อนนะครับก่อนอื่นต้องดูก่อนว่า พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ เป็นแบบไหนนะครับผมจะได้ไม่สับสนนะครับ เหรียญที่อยู่ฝั่งขวามือของผมนะครับก็คือพระเศียรเล็กนะครับจะผลิตออกมาถึง ปี 50 นะครับก็พอปีเข้าปี 51 ปุ๊บนี่ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ แล้วนะครับผม ให้สังเกตดูก่อนนะครับ นี่ครับผม เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ ผมมาเทียบให้ดูนะครับ ก็เหรียญนี้ เป็นเหรียญ ตั้งแต่ปี 51 ขึ้นไปนะครับ จนถึงปี 60 ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ พอขึ้นปี 61 แล้ว ก็จะเปลี่ยนเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับผม ด้านหน้าจะเหมือนกัน เป็นวัดเหมือนกันนะครับ แต่ให้สังเกตดูนะครับ ให้พี่เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าด้านหลังเหรียญเป็น แบบนี้นะครับ จะมีขั้นขีดกระเบื้องอยู่ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปี ถึงปี 50 เนี่ยจะมีแค่ถึงตรงนี้นะครับ ก็ปีที่เขาตามหากันก็คือปี 51 นะครับ แต่ว่าด้านหลัง เป็นวัด อรุณแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าที่เป็นรูปในหลวง รัชกาลที่ 9 ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มีคนพบเจอแล้วนะครับผม ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ผมยินดีรับซื้อสูงกว่าเหรียญละ500 บาท นะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้แล้ว ก็ ต้องขอบอกไว้เลยว่า รับซื้อตามสภาพครับ อาจจะ ไม่ถึง500แต่สูงสุดครับที่ผ่านการใช้ถ้าสวยๆเลย ก็500 บาทนะครับ ด้านหลังเป็นวัดแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นวัดแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็ก แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆโปรดสังเกตก่อนนะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับ ตอนนี้เหรียญบาทนี้กำลังมาแรงนะครับ หากันให้ควักเลยนะครับผม นะครับ สังเกตก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ1 บาท เพื่อที่จะแลกกับเงิน ที่มีมูลค่าสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเช่นกันนะครับผม เหรียญ1 บาท แต่แลกเงิน500 บาท ก็ต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เหรียญเดียวส่งมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญสูง นะครับ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเป็นใสๆแบบ เป็นเหรียญเก่าเก็บ มันมีนะครับมีคนพบเจอแต่ว่า ยังหาพบเจอน้อยนะครับถ้าเกิดอนาคต ยิ่งพบเจอ มากขึ้น ราคาหน้าเหรียญก็อาจจะลดลงนะครับเพราะยิ่งเจอราคาก็ยิ่งลดนะครับ เพราะมีผู้พบเจอมากนะครับผม ครับก็คลิปนี้ EP นี้ ก็มีข่าวสารมาแจ้งนะครับให้นักสะสม ให้พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับทราบกันว่า เหรียญ1บาทปี51เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ มีราคา500บาทนะครับผมไม่ผ่านการใช้งานก็สูงกว่า500บาทแน่นอนนะครับ ครับผม ก็ EP นี้คลิปนี้ ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟัง จากช่องเหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official ช่องเล็กๆของผมนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ